อยากเป็นขาแรงต้องฝึกกล้ามเนื้อส่วนไหนบ้าง คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับ ผมแจ็ควัชรพงษ์แก้วสะอาดกับช่อง Training with Jack ผมเป็นคนที่ชอบการปั่นจักรยาน และก็อยากที่จะแบ่งปันสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาให้กับเพื่อนๆ จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันกับผมสำหรับคลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง 8 ท่าที่จะบริหารร่างกาย เพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงยิ่งขึ้น เวลาที่เราไปปั่นจักรยาน เราก็ยิ่งสามารถปั่นได้แรงยิ่งขึ้น เพราะว่าการปั่นจักรยานเนี่ยมันต้องใช้กล้ามเนื้อหลายๆส่วนเกี่ยวข้องกัน ส่วนใหญ่จะคิดว่าเราก็ใช้แค่ขานะครับในการปั่นจักรยาน แค่ออกกำลังกายขาให้มันแข็งแรงปั่นเยอะๆไว้ขาแข็งแรงเราก็จะแข็งแรง อันนั้นมันก็จริงแต่จริงไม่หมด เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับ แขนเราก็ต้องใช้นะครับในการปั่นจักรยาน เพราะเราจับแฮนด์ใช่ไหมครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราไปปั่นขึ้นเขา เวลาปั่นขึ้นเขาเคยไหมครับ เวลาที่เราต้องโยกต้องเค้น แล้วถ้าแขนเราไม่มีแรงคือแบบ ภูเขามันชันมากนะครับ ชันจนขนาดว่าเราจับแฮนด์จนแขนเราล้าไปหมดแล้วนะครับ อันเนี้ยถ้าแขนเราแข็งแรง เราก็จะสามารถโยกได้อย่างหนักหน่วงมากขึ้นนะครับทำให้เราสามารถขึ้นเขาได้เร็วมากขึ้น อันนี้ก็คือความสำคัญว่าทำไมแขนต้องแข็งแรง คราวนี้อะไรแข็งแรงอีกครับ หน้าท้อง หน้าท้อง หน้าท้องก็ต้องแข็งแรงนะครับ เวลาที่เราหมอบที่เราลง drop อยากจะ aero ใช่ไหมครับ เราต้องลง drop หรือว่าเราต้องอยู่ขี่ปั่นในท่าที่ ลู่ลม มันก็ต้องเกร็งหน้าท้องนะครับ คือถ้าหน้าท้องไม่แข็งแรงก็คือไงครับ ลง drop ก็ไม่ค่อยได้จะขี่ในท่าที่ aero อย่างเช่นพวกขี่รถไตรกีฬาอะไรพวกนี้รถ time trial ก็อยู่ได้ไม่นานนะครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อท้องไม่แข็งแรง เห็นไหมครับ แขนมาแล้ว กล้ามเนื้อท้องมาแล้ว หลังต้องแข็งแรงไหม ก็ต้องแข็งแรงนะครับ เพราะว่าเวลายืนโยกนะครับ ยืนโยกหรือว่าอย่างเหมือนเดิมครับ เวลาอยู่ในท่า aero นะครับ หลังก็ต้องแข็งแรงนะครับ สรุปแล้วสามอันแล้วนะครับ แล้วคราวนี้ขุมพลังนะครับ ขุมพลังในการปั่นจักรยาน หลายๆท่านนะคิดว่าก็อยู่ที่ขาสิ จริงๆไม่ใช่นะครับ คือเราต้องส่งพลังจากบั้นท้ายนะครับ บั้นท้ายของเราไม่ใช่ว่าผมพูดทะลึ่งนะครับ คือบั้นท้ายนะครับ ก็คือตรงกล้ามเนื้อก้นของเรานะครับ ส่งต่อไปนะครับ ส่งต่อไปจนถึงต้นขานะครับ กล้ามเนื้อก้นไปต้นขาที่เขาเรียกว่าแฮมสตริงไปตรงนั้นนะครับ แล้วก็ไปที่น่อง แล้วก็คือไปที่ข้อเท้าของเรานะครับ เป็นที่ฝ่าเท้าของเราที่จะกดบันไดลงไป เห็นไหมครับว่า กล้ามเนื้อทุกส่วนนะครับมันมีความสำคัญ เพราะนั้นเนี่ยนอกจากเราซ้อมในการปั่นจักรยานแล้ว เราก็ควรมีท่าบริหารนะครับเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรง8ท่ามีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ
ท่าที่ 1 ท่าโค้งคำนับ บริหารกล้ามเนื้อก้น หลัง และแฮมสตริง ยืนกางขาเล็กน้อยนะครับ มือประสานหน้าอก แล้วก้มตัวลง พยายามให้หลังตรงนะครับ ทำแบบนี้ 10-15 ครั้ง สัปดาห์ละ 2-3 วัน ท่าที่ 2 ท่ากังหันลม บริหารกล้ามเนื้อ ต้นขาด้านใน หลัง แฮมสตริง ก้น และไหล่นะครับ ยืนกางขาเล็กน้อย แล้วก็ชูแขนออกมาข้างหน้าแบบนี้ โน้มตัวลงนะครับ ค้างไว้ประมาณสัก 15 วินาที แล้วก็เหวี่ยงแขนไปด้านหลัง เหวี่ยงแขนไปด้านหลัง ค้างเอาไว้สักแป๊บหนึ่ง แล้วคราวนี้เราก็เอานะครับ เริ่มจากแขนซ้ายชี้ลง แขนขวาชี้ขึ้น จากนั้นก็เปลี่ยนข้างนะครับ เปลี่ยนข้าง ทำแบบนี้ 10-15 ครั้ง สัปดาห์ละ 2-3 วัน ท่าที่ 3 แพลงข้างนะครับ ฝึกกล้ามเนื้อท้อง กล้ามเนื้อทะแยง และไหล่ ให้เราเนี่ยครับทำท่าแบบนี้นะครับ ก็คือเหมือนท่าพระนอนนะครับ แล้วก็เนี่ยครับบิดลำตัวลง 10-15 ครั้ง ทำสัปดาห์ละ 2-3 วัน ท่าที่ 4 สะพานขาเดียว ฝึกกล้ามเนื้อแฮมสตริง ก้น และช่วงสะโพกนะครับ นอนหงาย ชันเข่าขึ้นหนึ่งข้าง อีกข้างชี้ขึ้น แล้วก็เด้งตัวขึ้น เป็นการแอนหลังขึ้นไปนะครับ เพื่อฝึกกล้ามเนื้อนะครับ ทำแบบนี้ 10-15 รอบนะครับ สัปดาห์ละ 2-3 วัน ท่าที่ 5 วิดพื้นแบบสไปเดอร์แมน ฝึกกล้ามเนื้อท้อง กล้ามเนื้อดึงทะแยง หัวไหล่ หน้าอก และแขนนะครับ แทนที่เราจะวิดพื้นธรรมดา เราวิดพื้นแบบนี้นะครับข้างละ 10-15 ครั้งนะครับ ทำสัปดาห์ละ 2-3 วัน ท่าที่ 6 ท่าแมงป่อง ฝึกกล้ามเนื้อหลังและก้น และก็ยังช่วยยืดอกนะครับ แล้วก็สะโพก แล้วก็ไหล่นะครับ ก็คือทำท่าแบบที่ผมทำเนี่ย เหวี่ยงขาไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ข้างละ 10-15 ครั้ง สัปดาห์ละ 2-3 วัน ท่าที่ 7 ท่าออกสเต็ป ฝึกกล้ามเนื้อก้น น่อง แล้วก็แฮมสตริง ก็คือหาม้าที่ว่าสูงประมาณสัก 30 เซนนะครับ แล้วก็ทำเหมือนผมเนี่ย ข้างละ 10-15 ครั้ง สัปดาห์ละ 2-3 วัน ท่าที่ 8 ท่าบินถลา ฝึกกล้ามเนื้อแฮมสตริง สะโพก และก้น กางแขนออก แล้วยืนข้างเดียว ขาข้างเดียว แล้วก็โน้มตัวลง ค้างไว้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนท่านะครับ ข้างละ 10-15 ครั้ง สัปดาห์ละ 2-3 วัน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 8 ท่าบริหารเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกาย เพื่อให้เราเนี่ยปั่นจักรยานได้แรงขึ้นอีกนะครับ ก็ก่อนจบกันไปนะครับ ก็ฝากเอาไว้เหมือนเดิมนะครับ กับกลุ่มส่งการบ้านซ้อมปั่นจักรยาน กลุ่มใน Facebook นะครับ เรามาร่วมกันแชร์ข้อมูลการปั่นกัน ร่วมกันสร้างแรงบันดาลใจในการปั่นจักรยานด้วยกันนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือฝากเอาไว้กับผลิตภัณฑ์ของ Training with Jack ก็คือเสื้อ Aero Training with Jack นะครับ มีทั้งแบบแขนสั้นและแขนยาวนะครับ ก็คือออกแบบมาเพื่อความ Aerodynamic ใส่แล้วมันจะลู่ลมนะครับทำให้คุณเนี่ยไปได้เร็วขึ้น และตัวผ้านะครับก็ระบายอากาศได้ดีนะครับ ใส่แล้วไม่ร้อนนะครับผม ก็ฝากกันไว้ และนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับ เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆ ก็จะได้ติดตามได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ